ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا من الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخذنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. او سوره สว um ันนี้จะว่าโดยสามัญสุดท้ายในสามัญนี้ก็เรียกว่าสั้นๆแต่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยจะพออย่างจริงฮะดีษของทารุสุลลาะสุลลลลอัวอะลัยอุสซลัมอยู่ไล่ฮะดีษเดียกันที่ จะนํามาเป็นตัฟซีดความกรานก็แนนดอนที่สุดว่าเป็นแม่บทแลยกับฮัติสกอนธนบิษฐ์สโลโลฮาวาเลอลัมก็ถือเป็นคําอธิบายออยที่เก่าอัลุบิลลาฮมินิเชตัออร์จิ้น อันย่าทีมา่าฝาลาตักหักอีกสารนั้นึ่งที่เราเรามาพบกับอันย่าทีมในกำพราาหลังจากติดในพันเรื่องราวของในกำพราก่อนหน้านี้ในสุรโรอื่นเช่นสุรโอัลลุยแล้วก็เราได มีมติรวมกันว่าเราจะมีส่วนรวมในการดูแลเด็กกำพรา้าดยการจะตั้งกองทุนสะสมทีละเล็กทีละหน่อยตามความสามารถของพวกเราซึ่งก็ทำได้แล้วเราก็ได้มีส่วนรวมไปในเรื่องของเด็กกำพรา้า ทารุสุลลอาะสลลาะฮุอะลัยฮฺอิสลามในท่นนานน่ะที่เป็นเด็กกัพร้านะตอนเนี่ยวัยเด็กก็ถือเป็นยาตีมป้าของท่านรุสุลลอาะสลลาะฮุอะลัยฮิสลามเสียชีวิตอับดุลลอฮฺได้เสียชีวิตตั้งแต่ท่านรุสุลลอาะสลลาะฮุอัลลอฮฺยังอยู่ในคันยังอยู่ในท้องของมาอับดุลลอฮ์ตามรายงานอับดุลลอฮ์ะนะเสียชีวิต เมื่ออายุได้25ปีป่าของอรบีเสียชีวิตตอนอายุ25นะแล้วก็มามาเสียชีวิตเรานะมาในกระแสชีวิตอ,อายุยังหน่อยเหมือนกันเสียชีวิตตอนอายุประมาณ30อามินนะเสียชีวิตาอุอายุประมาณ30-30ปี นี่เป็นทีื่อเป็นความประสงค์ของอัลลอฮฺสุฮาฮตัลลาที่จะให้ทับนบีซัลลัลลอฮฺอะอาเลาะซัลลฮมก็เรียกว่าเป็นวัฒนาของเด็กกำพรา้าและเป็นผูท้ที่สร้างแบบอย่างในเรื่องของการดูแลเด็กกำพรา้าและเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้หเห็นว่าอัลลอฮฺสุฮาฮตัลลา ได้เมตตามีความเมตตากับได้กำพราและเรียกร้องให้ระชาชาติสลามเรียกร้องให้คนมุสลมิลนนี้ให้ความใส่ใจได้กำพรานะดูแลได้กำพราอัมันยต่มาฟลาตักฮรารคำว่าตักฮาร ก็ฮาระเฟวาสัลลัตหมายถึงการแช่ อำนาจบังคับคู่เข้นคุมเฮงโดยไม่เป็นธรรมใช้อำนาจในการติดจาริต้อนใช้อำนาจในการี่จะไปดูโทเกเหยียดยามนะและตัวสลิตธาลัยฮิบิดุลเนีย่ยมีความอาธรรมกับเด็กกำพรา

ในจะเป็นสิทธิของในกัมพรรานะคำว่าฮับนะสิทธิในการในองางเ่นในอัลอัมวาลทรัพย์สิสนนะทรัพนยะ์ส,สินที่เป็นมรอดอกทรัพย์สินที่เราดูแล สับสนอะไรกันเลยแต่นี่ให้ได้ให้กับเด้กัมปรานะหรือฮักเรือริอายะหรือรีอายะ,ร,ายะรีอายะนี่แปลว่าการดูแลสิทธิของได้กัมปราที่จะได้รับการดูแลนี่เราอยากได้ละเลย ที่ได้กมปราในเรื่องของรัพ์สินนะเดี๋ยวเราสวาทละสร้างให้เราได้ให้กับเด็กำปราหรือที่เป็นสัพย์สินของเด็กำปราเองที่มาจากเป็นรัพย์สินที่มาจากมารดกแต่เรามีส่วนรวมในการดูแลนี้อิทธิลเลยให้ห้กับเขาหรือว่าดูแลถ้ายังไม่ยที่ยังกะต่างว่าเติบโตมีความรับผิดชอบได้เราก็ขึ้นทิศทีอันนั้นให้แก่เขา ญาติชาอำนาจในการที่จะให้อะไรในการที่จะให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับเด็กกำพร้าท่านนบีสุลต์ละฮวอัลลอฮิสแลมได้สร้างแบบอย่างนะฟิวสั้นีมุสลิมมนฮะดีษมุอาวิยะบินฮะกัมอัสซะลามีพินะตทกัลลัมฟิสศอลาห์ برد السلام قال فبأبي وهو وهو وأمي ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما أحسن تعليما منه يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسول الله صلى الله عليه وسلم معاوية بالحكم بقوة رسول الله صلى الله عليه وسلم